ผมสาบานว่าจะอยู่กับฝนตลอดไป
เอาโทรศัพท์มานี่ ทำไมถึงมีไลน์ผู้หญิงด้วยอ่ะ
ลูกค้า
ลบทิ้งเดี๋ยวนี้เลยต่อไปห้ามคุยกับผู้หญิงคนไหนยกเว้นฉันคนเดียว
เข็มกลัดที่คุณให้ติดเครื่องติดตามมาส่งแล้วค่ะ
ในที่สุดก็มาสักที ที่รักลองใส่อันนี้ดู
ผมว่ามันดูไม่ค่อยเหมาะนะ
เหมาะไม่เหมาะคุณก็ต้องใส่
ฮัลโหลที่รักวันนี้ผมมาทำงานต่างจังหวัดผมไม่กลับบ้านแล้วนะ
นี่แกกลัวเมียจริงๆเลยนะเนี่ย
ก็ใช่ดิแฟนฉันเป็นคนขี้หึงมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ ใครอ่ะ งานเข้าแล้ว
ไปไหนทำไมคุณถึงไม่บอกฉัน ฉันยังไม่อนุญาตเลยนะ คราวหน้าห้ามทำแบบนี้อีกนะ
นี่คุณเป็นบ้าได้ไงทำเกินไปแล้วนะ
คุณสาบานแล้วไม่ใช่หรอว่าจะอยู่กับฉันตลอดไปฉันจะไปหาคนที่ออฟฟิศนะ
ถ้าแฟนผมมาจะบอกนะผมอยู่ไหน
หนีฉันไม่พ้นหรอก
คุณมันบ้าไปแล้วเราเลิกกันเถอะ
เราต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป
สวัสดีครับคุณสมชายผมกำลังขึ้นไปนะครับ
ทำไมสัญญาณมันหายไปล่ะ ใครส่งวิดีโอมาเนี่ย ทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉันเลิกกันแค่ไม่กี่วันคุณก็มามีผู้หญิงคนอื่นแล้วเหรอ
คุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ย